วัสดีครับ พอดีว่ามารับของอะครับ
ค่ะ ของคุณชนกับคุณแกงนะคะ
ครับ
เพิ่งเสร็จเลยค่ะ จานลายน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
รอสักครู่นะคะ
สวัสดีครับพี่โชน
เอ้าแกง รีบมาจังอะ
พอดีมันไม่ไกลอะพี่แล้วพี่ได้จานยังครับ
เดี๋ยวเขาเอามาให้อ่ะ เออนี่ ระหว่างรอพี่มีอะไรให้ดูด้วย พี่ลองตัดตัดดูอะไม่รู้เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนะพี่นี่ใส่หน้าผมลงไปด้วยเหรอครับใครจะไปอยากดูอะพี่
มีดิ พี่เองยังอยากดูทุกวันเลย
เดี๋ยวนะพี่พี่จะอยากดูหน้าผมไปทำไมเนี่ย
ก็แกงน่ารักนี่ พี่ก็เลยอยากดู
โหพี่พี่ทำผมสตาร์ทเลยนะเนี่ยแต่ถึงพี่จะล้อเล่นแต่ผมก็ขอรับไว้นะครับ
พี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ พี่พูดจริง
ครับ
ๆจะเป็นไปได้ไหมอะถ้าพี่จะขอจีบแกงอะแกงจะโอเคไหม
เออคือจะให้ผมบอกไงดีอะพี่
อันนี้พี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ พี่ชอบแกงจริงๆนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ที่ชอบผมอะแต่ว่าผมก็มีคนที่ชอบอยู่แล้วพี่พี่อย่ามาชอบผมเลยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
อืม พี่ขอบคุณแกงเหมือนกันนะ ที่พูดกับพี่ตรงๆอ่ะ ไม่เป็นไรเลย ถ้าแกงมีคนที่ชอบอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าพี่ก็ขอชอบแกงต่อนะ ความรู้สึกอะเนาะ มันคงห้ามไม่ได้อยู่แล้วอะ
ครับ